สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา ในช่วงเช้าๆของวันที่ 30 มีนาคม 2565 มาเบิงความคืบหน้าความก้าวหน้าของการเจริญเติบโตของปาล์มพันธุ์ยังกัมบิ ml161 พี่น้อง ที่ผมมาปลูก ตอนนี้ปลูกไปแล้วผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์พี่น้อง อายุของต้นกล้ายังกัมบิสวนนี่นะครับ ประมาณ 7 เดือนพี่น้องครับ ยังบ่ถึง 8 แต่ว่าก็เริ่มแตก เขาเอื้อนว่าใบอิหยังละใบขนไก่ตินะครับ เริ่มแตกแล้วก็ถือว่าปลูกพอดีปลูกแล้วครับนะในช่วงหน้าแล้งก็จำเป็นจะต้องระบบน้ำก็จะต้องดีจังหน่อยพี่น้องนะครับสวนนี้ผมปลูกไปทั้งเบิดของยังกัมบิทั้งเบิด45ต้นพี่น้องครับไป54ต้นพี่น้องนะครับ54ต้นนะซึ่งแปลงนี้แบ่งเป็น2ส่วนนะพี่น้องส่วนใต้นี่ผมปลูกพันธุ์ยังกัมบิ ml161 ส่วนตัวทั้งเทิงทั้งพุ่นครับพี่น้องฟังพุ่นสิเป็นโกลเด้นเทเนล่า kb4 เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งนะครับกสิไทยความเจริญเติบโตการเจริญเติบโตของปาล์มที่ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้องหาหนึ่งเทือกับอาทิตย์ละเทืออาทิตย์ละคลิป2อาทิตย์คลิปหนึ่งก็มีแล้วแต่สถานการณ์นะครับความสะดวกนี่ครับพี่น้องนะหลังจากที่ปลูกผ่านไปประมาณ3 สัปดาห์ก็สิเห็นว่ายอดเริ่มแท่งพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ให้ปุ๋ยครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าได้ร่องขุมโดยใส่ปุ๋ยหินฟอสเฟตใส่ฟอสเฟตเพื่อที่สิขยายรากจักหน่อยครับให้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้มันติดจักหน่อยนะครับ ผมค่อยสิใส่ปุ๋ยรอให้หากมันขยายออกจักหน่อยพี่น้องนี่ครับกะทุกต้นก็ยังอยู่หมดครับอยู่ครบหมดยังบ่มีต้นตายนี่ถือว่าแตกยอดกำลังดีเลยพี่น้องครับ อายุแค่ประมาณ7 เดือนนะครับ7 เดือนมีบางต้นที่เป็นแปลกๆหมู่อยู่พี่น้องต้นใดที่แปลกปลูกไปแล้วก็สิหามาเปลี่ยนใหม่พี่น้องครับนี่ต้นนี้รู้สึกว่ามันสิใหญ่เกินหมู่ผิดปกติอยู่นะครับโอ้โหว่าสิเป็นต้นที่สมบูรณ์บ่นะครับมันแตกต่างหมู่ไปนะครับยังบ่ให้ปุ๋ยก็อาจสิบ่ยังบ่เขียวปานใดมันก็ยังบ่ติดคักเนาะพี่น้องให้หากมันติดมันขยายกว่านี้น่าสิเขียวขึ้นกว่านี้สำหรับ สำหรับแปลงนี้ก็ได้ใช้ระบบ ให้น้ำครับ โดยใช้สายยาง ท่อ PE สายดำครับพี่น้อง สายยางดำ ขนาด 6 หุนพี่น้องครับ 6 หุน อันนี้ 4 หุน แต่ว่า ต้นๆมันสิเป็น 6 หุนครับพี่น้อง เนื่องจากผมปลูกหน้าแล้งครับ เป็นหยังค่อยปลูกหน้าแล้ง ก็คือว่าการปลูก การเอาไว้หดเลี้ยงไว้ก็ คิดว่าการเจริญเติบโตอาจสิช้ากว่า ที่มันลงดินพี่น้องนะครับ หันฮากลงดินมันน่าสิเจริญเติบโตได้ดีกว่า เร็วกว่า นะครับ แต่ว่าต้องระบบน้ำก็ต้องพร้อมพี่น้องครับ นี่ครับต้นนี้เริ่มเขียว แทงยอดออกมา สองเทื่อแล้วพี่น้อง นะครับ ที่ปลูก ยังกัมบิ ml161 ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งครับ ของพันธุ์นี้ตั้งแต่เริ่มปลูกนั่นละ ระยะเวลา สิโดนปานใด นะครับ ค่อยสิให้ผลผลิตติดตามกันยาวๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดี ของยังกัมบิ ml161 นี่ครับ อันของสวนท่านใดที่ปลูกพันธุ์คือกันก็ ซอยแนะนำหน่อยเด้อครับคันมีความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆแนะนำวิธีการก็ขอขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ผมก็ถือว่าเป็นเกษตรกร มือเก่าต่างใหม่ครับพี่น้องนะก็เคยปลูกมาอยู่ นะครับพูนที่ผมปลูกก่อนครับ เป็นยังกัมบีรุ่นเก่าๆแรกๆแล้วก็พันธุ์ ซีลาดมิลเลนเนียมพี่น้องผม นะครับออกหมากตลอดครับผม ได้ ตัดขายทุกรอบเดี๋ยวนี้ก็ยังกัมบีเพิ่งพักแล้วก็เพิ่งออกใหม่ครับยังกัมบี อันนี้เป็นยังกัมบี ตัวใหม่ที่เอามาปลูก นะครับไม้ผมเก่าเพิ่นคือว่านั่นแหละ นี่ครับ แท่งยอด กำลังแทงยอดดีเลยพี่น้องปลูกนานี่ดีอย่างหนึงครับนาแล้ง แมงบ่กินใบเลยครับผมบ่มีแมงกินใบเลย นะคันสิมีก็มีแต่งัวครับคันมันกิน ก็ต้อง เขามาเบิ่งตลอดแล้วพี่น้อง นี่ บ่แม่นงัวกินอีกเลยติ โอ้หัก ลมพัด เหียนๆนะสิแม่นงัวพี่น้อง นะครับก็ได้เฮ็ดหัวแต่ว่าฟังเนี่ยยังบ่เฮ็ดหัว นะครับก็เลย อาจสิเข้ามาได้ โอ้ใหญ่ขึ้นหลายเติบครับพี่น้องแค่2 อาทิตย์3 อาทิตย์ สมบูรณ์เลยพี่น้องครับ สมบูรณ์ดี ปลูกนาแล้งนี่บ่มีฮอยแมงกินจักหน่อยเลยพี่น้องครับ แต่ละต้นนี่ เอาบาดนี้ มาเบิ่งอีกพันธุ์หนึ่งพี่น้อง นะครับพันธุ์นี้นี่ คิดว่ายังบ่ถึงอายุปลูกเนาะแต่ว่าผมว่าผมเลี้ยงไว้ทั้งโคก กับเอาลงดินนี่ลงดินมันน่าสิ เจริญเติบโตได้ดีกว่าครับนะส่วนฮ้อนหน้าฝนนะผมคิดว่าโอ้ยมันสิใหญ่แล้ว นะครับก็เลยจัดการเลยครับระบบน้ำพร้อม ก็ปลูกเลยทันทีแหละบาดนี้ครับ นี่ครับปลูกใส่หน้าแล้งเลยอันนี้คือ KBC ครับพี่น้อง Golden Tenera สั่งมาจากพูนพังงาพุ่น นะครับผมสั่งมาประมาณ100 ต้นครับ ระยะปลูกที่ผมปลูกนี่ ประมาณ10 คูณ 10ครับพี่น้อง ผมสิบ่เอาที่ครับผมเคยปลูกที่แล้วปรากฏว่า มันขี้กันโพดครับใบมันรับแสงบ่เต็มที่ ผมก็เลย ให้มันห่างจังหน่อยนะครับ10 คูณ 10เลย ห้าบางต้นอาจจะเป็น10 คูณ 11ก็มี แล้วแต่ครับ มันบ่ 100% เนาะพี่น้อง นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็สูงๆก็อยากเท่าๆกัน อันนี้คือโกลเด้นเทนเนล่า ฝนตกฝนลิ่นฝนตกดูดินซุ่มบ่ค่อยได้หดดอกครับ มันปีนี้มันจังไดบุฝน นอกฤดูมาหลายพายุ ดินก็เลยซุ่มอยู่ตลอดก็ถือว่าเป็นผลดีครับ ต้นก็สมบูรณ์ดีแมงบ่เจาะ คือซื้อมาแล้วนี่มันเลือกบ่ได้พี่น้อง สิเลือกถ้าเบิ่งว่ามันใหญ่แล้วมันผิดปกติคัดออกคัดออกจังซั่นมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับ เพราะว่าเฮาเป็นผู้สั่งเนาะเป็นผู้สั่งมาปลูกเฮาบ่ได้เพาะเอง แม่นสิดีบ่ดีจังได๋เฮาก็ต้องได้ปลูกคือเก่าก็เลยว่าโอ้ย ปลูกไปเลยค่ะมันบ่ดีปลูกแล้วมันเพี้ยนมันพันธุ์มันผิดเพี้ยน เฮาก็ค่อยเอาออกหาเปลี่ยนใหม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ปลูกให้มันติด ฮากมันติดดินไว้ก่อนนะครับ มันสิได้ใหญ่เร็ว นี่ ระบบน้ำใช้ระบบหัวฉีด อันนี้สายยางผมใส่ประมาณ4 หุนครับพี่น้อง4 หุนนี่ขึ้นแท่งน้ำพูนครับแท่งน้ำบาดาลผม เหลือเฟือครับ แท่งนี้นี่สามารถที่สิ ปล่อยได้เป็นเครื่องสวนเลยแหละครับ ประมาณ50 ต้นไปหดเทื่อนึงนี่ ปล่อยลงมานี่หดได้ประมาณ50 ต้นเลยครับปล่อยพร้อมกันเลย ตาม ท่อPE นะครับสายยางดำหน่อย นี่ครับโกลเด้นเทนเนล่า อายุที่เอามาปลูกก็ประมาณ 5 เดือน 6 เดือน 5 เดือนแล้วพี่น้องครับ ผมว่า นี่ครับยังน้อยอยู่ ประมาณ 5 เดือนแหละผมว่า นี่ครับ แมงบ่เจาะเลยครับปลูกนานี่ถือว่าดี นะครับ สวนนี้เป็นสวนยางเก่าพี่น้องนี่ครับต่อยางแบบไงนี่ นะครับผมตัดเลย ขายต้นมันแล้วก็ ปลูกเลยครับบ่ต้องไถคันไถนี่บ่ไหวดอกครับหากมันหลายหากยางปล่อยให้มันเน่าอยู่นี่แหละครับ นะครับมันก็ดีข้อดีมันก็หลาย หลายก็ข้อเสียครับพี่น้อง นี่ครับ โกลเด้นเทนเนล่าปลูกไปประมาณ 100 ต้นครับฟังนี่ KBC อย่างเดียวผมปลูกหลายๆพันพี่น้อง นะคือจังสวนนั่นก็เป็นยังกัมบิ ทางใต้ลงไปก็เป็นซีลาดมิลเลนเนียม นะ เดี๋ยว พาพี่พาน้องไปเบิ่งจังหน่อยเนาะ นะครับ อาจจะเป็นคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่าย ซุ่มที่ผมปลูกก่อนเลยว่าผลผลิตช่วงนี้สิเป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเบิ่ง การเจริญเติบโตอันนี้ปลูกหลังจากหลังไอ้ยังกัมบีครับพี่น้อง ปลูกไปประมาณ2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ก็เริ่มสิติดเนี่ยแหละครับเบิ่งแล้ว ซืนทุกต้นครับ ซืนทุกต้นเลย ผ่านไป2 สัปดาห์ ส่วนยังกัมบีนะ3 สัปดาห์ครับพี่น้องผมปลูกไปก่อนประมาณ1 อาทิตย์เนาะ นี่ครับ ใบเหียนนี่บ่แม่นหยังได้พี่น้องงัวกินแน่นอน เนี่ยครับงัวเขามากิน ต้องมาเบิ่งตลอดครับงัวหลายแต่ว่าหัวก็เฮ็ดแล้วล่ะครับ แต่บางป้องก็เฮ็ดยังบ่แล้ว มันก็ลอยเขามาอยู่หานังเทือ ก็ต้องซ่อมแซมกันต่อไปพี่น้อง นี่ครับต้นก็ถือว่าสมบูรณ์ดี นะครับสมบูรณ์ดี ยังบ่แตกขนไก่ครับใบขนไก่ยังบ่แตก เพื่อความ รวดเร็วในการเจริญเติบโตกับ ขุดอย่างเดียวพี่น้อง ปลูกคลิปในการปลูกผมก็ได้สาธิตให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ ในคลิปก่อนๆก็ ท่านใดเขามาเบิ่งใหม่ก็ ลองเข้าไปกดติดตาม กดเบิ่งวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อสิเห็นครับติดตามกันยาวๆครับ KBC สิเป็นจังใดเฮาก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะพี่น้อง ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ไปมีอะไรดีๆก็แชร์มา คอมเมนต์มาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้า มีแนวดีๆก็สิเอามานำเสนอพี่น้อง ให้ได้ติดตามกันเบิ่งยาวๆ ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ